สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับได้มาเมื่อวานนี้ครับท่านเหรียญนี้ครับท่าน เห็นรอยดำปีชัดเจนครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกนะครับท่านเพราะว่า ไม่ได้กินเนื้อเข้าไปครับไม่ได้กินเข้าไปในเนื้อครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านมันอยู่ที่ด้านนอกนี่เองครับมันอยู่ที่ว่าเราจะ วิธีการล้างมันจะแตกต่างกันออกแบบไหนครับท่านบางคนเอาโค้กครับเอาไปแช่น้ำโค้กครับ แช่นานไปหรือไงไม่รู้ครับเป็น แดงแป๊ดเลยครับท่านออกสีแดงทันทีเลยครับท่าน บางคนเอาซอสมะเขือเทศครับท่านเอาไปแช่ในซอสมะเขือเทศ แช่สักสองสามนาทีครับหรือว่า ถ้าจะให้ดีคือห้านาทีประมาณนั้นนะครับท่าน แล้วก็ออกมาดูครับจากสีดำปีจะกลายเป็นสีทองไหมเป็นแน่นอนครับท่าน แต่ผมขอบอกอย่างหนึ่งนะครับท่านห้ามเอาน้ำส้มเด็ดขาด น้ำมะนาวได้ได้ครับแต่ห้ามเอาน้ำส้มเด็ดขาดครับท่านมันกัดมากครับ มันจะกลายเป็นอย่างอื่นเละเทะไปหมดซะก่อนนะครับท่าน น้ำส้มอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าขึ้นว่าน้ำส้มครับ ยกเว้นน้ำมะนาวนะครับ <coughs> ขอโทษขอไปพี่ๆเพื่อนน้องด้วยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับนี่คิวโพนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับสุดยอดครับท่าน เมื่อกี้ที่ผม ไอนะครับผมปิดปากไม่ทันครับท่านเพราะกำลังจะพูดอยู่มันก็ออกมาเองของมันครับต้องขอโทษขอไปพี่เพื่อนน้องด้วยนะครับท่าน ไม่ได้เจตนานะครับที่มันเป็นแบบนั้นครับท่านถ้าผมจะลบคลิปแล้วมันกลับมาอีกรอบหนึ่งก็เสียเวลามากเลยนะครับท่านกว่าจะได้แต่ละคลิปนี้เล่นเรา เหนื่อยเหมือนกันนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับเนี่ย นี่ครับขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับเหรียญขอบเฟืองเหรียญนี้ครับ สุดยอดนะครับเนี่ยขอบเฟืองครับไม่มีการสึกหรออะไรเลยครับท่านนี้เห็นชัดเจนนะครับขอบเฟืองสำหรับเรียบเหรียญนี้ครับ ดูสิครับว่ามีรอยบุบบี้ไหมมีแน่นอนครับท่านอยู่ขอบเหลี่ยมนะครับท่านตรงกลางจะมีไหมก็ หมุนไปดูอยู่นี่นะครับว่ามีไหม ไม่มีเลยครับท่านครบรอบแล้วครับไม่มีเลยครับในขอบมุมนะครับขอบวง นี่ครับขอบเฟืองสลับเรียบไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรเลยนะครับท่านสุดยอดครับแบบนี้ครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับเห็นชัดเจนยังครับเออชัดเจนแล้วครับ ประเทศไทยครับ อักษรบิวสามตัวชิดกันอยู่เนี่ยตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับสำหรับอักษรเบลนี่นะครับท่าน พศสองพันห้าร้อยสี่สามสิบแปดครับท่านไม่ใช่ไม่ใช่สี่สิบครับมองไม่ชัดครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับท่าน สำหรับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปีสามแปดเนี่ย ส่วนตรงกลางนี่คือวัด อรุณราชวรารามนะครับท่าน วัดราชอรุณวัดอรุณนะครับเนี่ย ต่ำลงมานิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบแปดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน ในระดับยนซีนะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละเอ้ยไม่ใช่ครับเอาบอก จำนวนการผลิตก่อนสิครับผมก็มั่วเลยเนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่าน ห้าสิบสามล้าน เจ็ดแสนเหรียญนะครับท่าน ในระดับยนซีนะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทครับท่าน สูงโอกาสนะครับสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ